อัปเดตเรื่องราวของพี่ลิซ่ากันบ้างดีกว่านะครับทุกคนหลังจากที่คอนเสิร์ต BLACKPINK Deadline World Tour วันแรกได้เริ่มขึ้นไป ตอนนี้ลิซ่าดังที่จีนหนัก มากๆจริงๆนะครับคอนจัดที่เกาแต่ว่าแม่จีนนั้น พูดถึงลิซ่าจน Lisa Barbie ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ในเทรนด์เว่ยป๋อหมวดบันเทิง และก็รวมถึง สี่ แท็กด้วยกันของลิซ่าตอนนี้ยอดชมนะครับ มากกว่า ร้อย ล้านวิวไปแล้ว โอ้โห แรงมากๆเลย นี่คือสถิติดีๆ ที่เกิดขึ้น หลังจากที่คอนเสิร์ตที่เกาหลีใต้นะครับ Deadline World Tour ของ BLACKPINK ได้เริ่มขึ้น แม่จีนก็กรี๊ดให้กับความปังของลิซ่าเสี่ยวซ่าลูกสาวของแม่จีนเนี่ยทันทีเลยนะครับ Lisa Barbie ขึ้นอันดับที่ หนึ่ง หมวดบันเทิงของเว่ยป๋อหลังจากที่คอนเนี่ยจบลงไปได้แป๊บเดียว ทุกอย่างก็ทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วเลย คอมเมนต์จากชาวจีนนะครับ พูดถึงลิซ่ากันเยอะมากๆ ทั้งบอกว่าลิซ่าหุ่นดี ลิซ่าสวย ลิซ่าน่ารัก ลิซ่าเหมือนบาร์บี้ ชุดที่ลิซ่าเปลี่ยนทุกชุดสวยมาก ใส่อะไรก็สวย ใส่อะไรก็ปัง ถึงขั้นที่บอกว่านี่แหละคือบาร์บี้ที่มีชีวิต ถ้าหากว่าลิซ่าจะต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ก็ต้องเป็นบาร์บี้นี่แหละ เพราะว่าสวยเป๊ะหุ่นปัง เปลี่ยนชุดไหนก็ดีใส่ชุดอะไรก็เลิศนะครับแม่จีนก็เลยอวยแล้วอวยอีกอวยแล้วอวยอีกจนในตอนนี้นั้นลิซ่าถือได้ว่าแตกแตนทุบเว่ยป๋อกันแบบช่ำๆเลยนะครับ ติดเทรนด์ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม จะเป็นทางฝั่ง Instagram ของจีนเนี่ย อย่างเสี่ยวฮงซู่ลิซ่าก็ติดเทรนด์นะครับอยู่ในอันดับ สาม กันเลยทีเดียว แรงมากแม่จีน love ลิซ่าสุดๆ เดี๋ยวมารอดูโมเมนต์ของวันที่ สอง คอนเสิร์ตที่เกาหลีกันดีกว่านะครับว่าแม่จีนเนี่ยเขาจะเสิร์ฟอะไรให้กับลิซ่ากันบ้าง